สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับข่าวนี้นะคะค่อนข้างที่จะน่าตกใจสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณสมพรใช้บางอย่างนะคะ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยของเราได้ออกมาเผยค่ะ บอกว่าทาง Volleyball World เนี่ยได้มีการบีบบังคับให้ไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพ VNL 2024 ในสนามสุดท้าย รวมถึงรายการชิงแชมป์โลก 2025 ในปีหน้าด้วยค่ะ และทั้งสองรายการนี้นะคะ อาจจะต้องใช้งบมากถึง 1,000 ล้านบาทในการเป็นเจ้าภาพค่ะ โดยเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ย เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี พ.ศ. 2566 ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล โดยมีสโมสรสมาชิกเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกันจำนวน 44 สโมสรค่ะ จากทั้ง 65 สโมสรนะคะ ที่โรงแรม Golden Tulip นะคะ นายสมพรใช้บางยางนะคะ ได้กล่าวว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะมีขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้า ปีหน้าครบวาระนะคะ ปีนี้มารับรองงบดุลประจำปีในห้องประชุม นอกจากนั้นนะคะยังพูดถึง VNL 2024 รอบสุดท้ายด้วยนะคะ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ ปีนี้นะคะใช้เงินไปมากกว่า 100 ล้านบาทนะคะ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่สนับสนุน จริงๆนะคะไม่ได้ตั้งใจจะจัดรอบชิง เพราะจะเจอทีมที่หนักเหมือนโดนบีบ เพราะว่าเขาเนี่ยประกาศประเทศที่ได้จัด 3 สัปดาห์แรกไปแล้ว ถ้าไทยไม่จัดรอบชิงก็อดเลย ซึ่งทาง Volleyball World นะคะเข้ามาดูแลหลายทัวร์นาเมนต์ค่ะ แย้มบอกว่ามาขอให้ไทยเนี่ยจัดชิงแชมป์โลก 2025 ด้วยนะคะ ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงเลย อาจจะต้องใช้เงินมากถึง 1,000 ล้านบาทนะคะ จึงขอกว่านายสมพรใช้บางยางนะคะ ก็เลยบอกว่าจึงขอคิดดูก่อน ขณะนี้นะคะเรายังไม่ได้ยืนยันชัดเจน 100% กับทางสมาพันธ์โลกนะคะ อยู่ระหว่างวิเคราะห์ผลดีและผลเสีย งบประมาณใช้งบจำนวนมาก คงไม่เกินเดือนเมษาก็ต้องรีบนะคะ ลำพังสมาคมเนี่ยไม่สามารถจัดการได้ ต้องหารือนะคะ ผู้ดูแลรับผิดชอบ แล้วก็ขอหารือสักระยะหนึ่งก่อนค่ะ นี่นะคะก็เป็นสิ่งที่นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยของเรานะคะได้ออกมาพูดนะคะ บอกว่าทาง Volleyball World เนี่ยได้มีการแย้มๆมาแล้วนะคะ อยากให้ไทยเนี่ยจัดชิงแชมป์โลกนะคะในปี 2025 ซึ่งต้องใช้งบประมาณมากถึง 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ อันนี้นะทางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยของเรา ก็ยังไม่ได้มีการตอบตกลงแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าต้องขอปรึกษาหารือดูก่อนนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง อยากให้ทีมชาติไทยของเราหรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดรายการชิงแชมป์โลก 2025 ในปีหน้าหรือไม่ ส่วนรายการ VNL 2024 ในรอบสุดท้ายนะคะรอบชิงชนะเลิศเนี่ยไทยของเราได้รับเป็นเจ้าภาพแน่นอนแล้วนะคะ ยังไงนะคะ ทางรายการวอลเลย์กาแล็กซี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยนะคะ เพราะว่าทางแอดเองเนี่ยก็อยากเห็น ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับข่าวนี้นะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ